สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวไข่ดิสนีย์ที่เพิ่งซื้อมาจาก Toys R Us Harbor ค่ะ Harbor พัทยา
เปอร์พัทยา
เอาตอนนั้นเรา
แฟมิลี่พาราไดซ์
โอ้โหจัดเต็ม
โอ้ โหชื่อเต็มยศ
แดนมหัศจรรย์
วิว
คนที่ใช่
วิวทะเล
แต่
มีทะเลด้วยเหรอครับ
แต่ยับเยิน
ทะเล รถ
คน
โอ้
ที่ใช่
ไปสั่งข้าวกันก่อน
สบาย ไปดูห้องน้ำกันเถอะค่ะ โอ้นี่ชุดเชฟ
เออ
ชุดเชฟเหรอ
เชฟเหรอ
แล้วก็มีตู้เซฟนะคะ
โอ้ทำไมตอน
มี
ตู้
นั้น
รองเท้าด้วย
เซฟมีรองเท้า
ดูว่าเป็นเชฟอะการทำกับข้าว
นี่นะคะ เดี๋ยวมันจะเปิดให้ดู
ดูอะไรคะ
อุ้ยห้องน้ำใหญ่
กินด้วยนะได้
อ่างใหญ่กว่าที่ญี่ปุ่นอีก ที่ญี่ปุ่นนี่ก็กด
ไหนครับโอ้ใหญ่มากใช่ไหม
ดูนี่ค่ะโถส้วมอัตโนมัติ
มีการทำครัวเหรอ
ไอ้ยาอีกแล้วเหรอเนี่ย
อันนี้แบบเป็นปุ่มกดไม่ใช่รีโมท
ไหนคะโอ้
ปุ่มกดข้างๆ ก็จะมีห้อง
อืม
shower ห้องฝักบัว
อันนี้อาบน้ำใช่ไหม
ไว้อาบน้ำสระผมแล้วก็เปิดหน้าต่างนี่ ก็อ่างล้างหน้า ก็จะมีเป็นครีมอะไรต่างๆ มีแก้ว มีอุปกรณ์ แล้วในถุงนี้คืออะไร
อืมลองเปิดดูสิคะ
ไดร์เป่าผมก็จะเป็นพวกแปรงสีฟันยาสีฟันอะไรมีผ้าเช็ดตัวผ้า
อืม
ผ้าเช็ดหน้า นี่ก็จะมีแอสคือสองเครื่องเลยห้องครัวแนะนำนะคะนี่ถือไปดูเข้ามาเลย
อ่าแล้วเธอเอาเมนูมาแม่จะเลือกอะไรล่ะคะ
นี่ก็จะมีเป็นถาดใส่อาหาร มี
อ๋อเตาไฟฟ้า
เตาไฟฟ้ามี อ่างล้างมือใครล้าง
อ๋อไม่ใช่อ่างอาบน้ำเหรอคะ
อ่างล้างจานนะคะ
อ๋อ
มีแก้วน้ำสองใบมีที่วางจาน มีตู้เย็นใหญ่มาก
ไหนไหนนี่มัน
น่าจะเอาตู้เย็น น่าจะ
ที่สำหรับเชฟ
น่าจะเอาตู้เย็นมาแช่นะ
ไหนมีกระทะให้ปะ
นี่มีไหม
แดงจองก่อน
นี่ไง
อะไรคะโอ้
อืม
อุปกรณ์ในสุดเราก็
มีกระทะ
กระทะตะหลิวหม้อ
ค้นพบสมบัติ
ตะหลิวหม้อ
ครับ
ไหนมีอะไรบ้างคะน้องเฟิร์น
มีเป็นกระทะเล็กกระทะใหญ่ มีทัพพีมีเตาหลิว มีหม้อ มีเครื่องดูดควันด้วย มีไมโครเวฟด้วย
โอ้แบบดูพร้อมอ่ะ
มี มีเครื่องต้มน้ำร้อน มีถุงมือ
กรรไกร
กรรไกรมีดแล้วก็มาดูนี่
กรรไกรทำอาหาร
นี่เป็นเขียง
อือหือไหนหยิบขึ้นมาดูสิเขียงมันอันนี้ขนาดไหนเนี่ย
ใหญ่มาก
ว้าว
โอ้โห
เฮ้ยต้องจัดว่า
เออ
ครัวสวยขนาดนี้
ใช่
นี่ค่ะเป็น
โอ้โห
ช้อนส้อมมีดที่เปิดขวดมีแก้วกาแฟ
เราอะไร ทำอาหาร โอเค ดูทีวีไหม
นี่เป็นถ้วยจานชามนะคะ
จากเซเว่นหรือออกไป
อืม
เอ๊ะเอา
นิดนึงก็โรบินสันออกปากทางเนี่ยเป็นซูชิรวม
หมดแล้วค่ะ
ซูชิรวม
อันนี้ข้าวหน้าแซลมอนย่าง
แซลมอนย่างซีอิ๊ว
ซาไอแซลไอไม่ใช่ข้าวหน้าอันนี้คือแซลมอนย่างซีอิ๊ว
แซลมอนย่างซีอิ๊ว
อันนี้ชุดบะหมี่เย็น
เป็นอันนี้เทมซารุโซบะบวกเทมปุระ
บวกกุ้งเทมปุระ อืม
โอ้ยแต่เทมปุระเขาให้มาเซตใหญ่เว้ยตอนแรกก็เซตนิดเดียวนะ
นั้น
สงสัย
พิซซ่าฮาวายเอียน
ดึกแล้วเคลียร์ครัว
ฮาวายเอียน
อืมฮาวายเอียนพิซซ่า
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้คือของป้าสั่งปะเอ้ยของใครสั่งวะ
ของใคร
อะไรสักอย่างดงๆอิทาดากิมัส
ด้วยนะ อิตาดากิมัส
อะไร
โหที่นี่เขา
โอ้หมดเลยน้องเฟิร์น น้องเฟิร์นว่าไงนะก่อนกิน
สั่งอาหารไม่นานค่ะสั่งมากินบนห้องพักได้เลย
อิตาดากิมัส
เพลงนี้ถ้าลูกเต๋าจะร้องเพลงนี้เพราะกว่า
เร็วเร็ว
อ๋อลูกเต๋าจะร้องดีกว่าเต๋า
ไม่รู้
โอ้โห
อุ้ยบ้านพัง
อ้าวบ้านใครพังอีกแล้ว
บ้านเราเอง สี่
สี่อันเดอร์
หนึ่งสองสามสี่เปิดกระเป๋าสี่มิติ
อ้าวผ่านหนึ่งสองพันไง
อ่าเอามาสองพันก่อนแล้วเปิดกระเป๋าสี่มิติ
โอ้โหนี่ผ่านนี่คือได้เงินเดือนใช่ไหม
ได้เงินค่าเดินทางจากฮาร์เบอร์
กระเป๋า
อ๋อ
พัทยา
จระเข้
ฮาร์เบอร์พัทยา
กระเป๋าจระเข้
โอ้นี่เราโฆษณากันเห็นเห็น
แม่
เปิดมาแล้วสิ่งที่เราได้คือ
ขายชุด time machine ได้กำไร สองพัน บาทไอ้
โอ้
โอ
สองพันห้าร้อยบาท
โห
้โดเรมอนหากินกับการขาย time machine นะโดเรมอน
ใช่ อ่า เก็บอันนี้กลับเข้าไปแล้วเอามา
แหม
สองพันห้า
โอ้โห
รวยอ่ะ
รวยเว้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันได้ค่าเช่าด้วยใช่ไหมเฟิร์น แล้วยังรวยอีกนะเนี่ย
รวย
โอ้ยเริ่มเห็นแววคนร่ำรวยแล้วเว้ย
อืม ลำซัม
ลำซ้ำ
อืม ไหนไหนไหน
อ่าตาเฟิร์นยัง
เจ้าของบาโคนี่เป็นไงมั่ง
อื้อหือในของบาโคนี่มีโรงแรมเยอะที่สุดอยู่ในพอร์ต
สี่ หนึ่งสองสามสี่โอ
โหมัน
hotel อีก
เทล
เจ้าของบาโคนี่
แล้ว มันตกแต่โรงแรมเลยอ่ะ
ตกโรงแรมแบบ
โอ
รอบเดียวแม่งซื้อ้โรงแรมสามแห่งอ่ะ
โอ้โหนี่กวาดเรียบเลยเหรอเธอ
กวาดเรียบอ่ะ
ขอดูหน้าเจ้าของโรงแรมหน่อยดิโอ้โหนี่ซื้ออีกแล้วเหรอ
โอ้ยจ่ายเลย
โอ้โหนี่มันกวาดโรงแรม
มันควักเลยอ่ะ
สัมภาษณ์นะครับตอนนี้เป็นเจ้าของโรงแรมไปกี่แห่งแล้วครับ
แข่งที่สาม
โอ้โหครบสามแห่งเลยทีเดียวเชียว
หืมเคลือบจากภาคตะวันออกไปตะวันออกเฉียง
แข่ง
เออ
เหนือและ
สุดท้าย
ใช่แล้ว
แห่งที่สามไปเปิดที่เขมร
ไอ้ยะไอ้นั้นน่าจะเป็นบ่อนการพนันนะ
โดนไล่ที่ไปเรื่อยๆอ่ะทอนไปสามพัน
<laughs> โดนไล่ที่เอาไหนโฉนด โฉนดเธอหยิบไปยังเฟิร์น
โฉนดอยู่นี่โรงแรมยี่สิบห้า
โอ้โห
แล้วครบยังอ่ะอีกที่หนึ่ง
ตอนนี้มีสามที่แล้ว
ก็ดูว่าสามที่แล้วค่าเช่าจะได้เท่าไหร่อ่านดูสิ
สามที่สามร้อยห้าสิบ
เออแล้วไอ้ที่ที่สี่มันอยู่ตรงไหนวะ
โอ้โห
หาที่ที่สี่ไม่เจอ
เออใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเฟิร์นก็เดินไปตกเองแหละไม่ต้องหามาหรอกอาตาใคร
ตาพ่อ
อ่าตาพ่อเอามาเต๋ามา
ก่อนที่น้ำตา <laughs> พอแล้ว
เดี๋ยวเราลองอีกสักเกมโอ้โห
โอ้ยสอง
ชีวิตนี้เขาได้แค่สองนะครับท่านผู้ชม
หนึ่งสอง
เดี๋ยวตกบ้านใครเนี่ย
ฝากวัดพี่
เฮ้ยทำไมตกจากบ้านฟองวะ
ซานตาลินี่เลยแหละ
โอ้โหตายละ
บ้านหนึ่งหลังหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
พระเจ้าเราจะสร้างบ้านไว้ทำไมวะเนี่ย
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ่ายไปเลย
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
พี่รวยแล้วอ่ะ
อืม เอาไปพันสองมีที่ทอนไหม
เอามาสองพันใช่ไหมเรามีทอน
เออไม่ใช่พันสองสองอ้าวแล้วโอ้โหไม่น่าเงินเราอยู่นี่
หล่นอยู่ที่พื้น
อ๋อเราต้องทอนจากอันนี้ของเรานี่หว่า
เอ้ยไปทอนจากธนาคารให้มันคอร์รัปชันกันเห็นเห็น
โอ้ยขี้โกง
เท่าไหร่นะเจ็ดร้อยห้าสิบก็ทอนสองร้อยห้า
ให้เด็กโมหกไว้ให้มันลบไม่เป็นเฟิร์น พันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพอให้ไปสองพันทอนเท่าไหร่ไหนถามเด็กปหกดิ
ไม่รู้
อ้าว
อ๋อแล้วไม่คิดจะเก็บแบงค์ห้าพันเหรอ
ขี้เกียจคิด
<laughs> เออ
อืมร่ำรวย
ร่ำรวยแบงค์ห้าพันหล่นเราไม่สนใจ
หนึ่งสองสามสี่
วันเก็บแล้วกันนะมารีวิวไข่ดิสนีย์ที่เพิ่งซื้อมาจาก Toys R Us Harbor ค่ะ Harbor พัทยา
ฮาร์เบอร์พัทยา
เราตอนนี้เรา
Family Paradise
โอ้โหจัดเต็ม
โอ้ชื่อเต็มยศ
แดนมหัศจรรย์
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
บาโพนี่คอร์ดยักษ์ศรีราชา ค่ะ ก็กำลังจะนอนแล้วแต่มาแกะของเล่นก่อน แกะเลย
ไหนขอดูใกล้ๆ ขอดูหมุนใกล้ๆสักรอบหน่อยสิ
นี่เป็นแบบนี้
อ๋อ ของดิสนีย์พิซซ่า
ดิสนีย์พิซซ่า หน้าฮาวายเอียน
นี่เป็นการรีวิวในชุดอาบน้ำเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้มันใส่ชุดจะนอนแล้วค่ะแต่ว่าเอาชุดนี้มาใส่กันหนาวนะกันหนาว
ไม่ใช่ชุดเชฟเหรอคะเห็นที่บอกเรียกชุดเชฟ
ก็เฟิร์นเป็นคนตั้งชื่อให้มันเองค่ะว่าชุดเชฟตั้งแต่ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้ว
ตอนไปญี่ปุ่น
อ๋อ
เรียกตัวไม่รู้จักค่ะพี่
ฮะ
โอ้ เรื่องนี้ต้องรู้จัก
ไอตัวเด็กจาก Incredible นี่
อ่า ใช่ไหนขอดูใกล้ๆตัวลูกมันใช่
ตัวลูกมันที่มันวิ่งเร็วปะ
นี่คือตัวที่วิ่งเร็วปื้ดเลยใน The Incredible เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นมองไม่ทันครับวิ่งเร็วเกินไปไหน
อ่า จำไม่ได้แล้วชื่ออะไรเพราะว่านานแล้วอะ
ใกล้ๆสิ
แต่ว่าจำได้ว่าเอออยู่ใน Incredible โฟร์
อ๋อ
เอ๊ะมันมีโฟร์ไหมไม่มีโฟร์เนาะ Incredible
เออเป็น The Incredible ที่มันเป็นครอบครัวสี่คนนะพ่อแม่ลูก
ใช่ เอาไว้ตั้งโชว์ราคาก็พอกาชาปองที่ญี่ปุ่นนะเพื่อนเนาะ พอกาชาปองห้าร้อยเหรียญ
ร้อยกว่าบาท บ๊ายบาย
บ๊ายบาย หันตูดให้เลยมันจะวิ่งหนีไปละ
ปิ้ว
อืม
ปิ้ว ปิ้วปิ้ว
ตอนนี้น้องเฟิร์นซึ่งอยู่ในชุดเชฟนะครับ ชุดนอนของบาโคนี่ไม่ใช่วอลนี่นะบาโคนี่
ขอดยอด
คอร์ดยาร์ด
สี่ละจอ
ศรีราชาก็ขอลาไปก่อนแล้ว หรือว่ามีตัวอื่นจะมารีวิวไหมครับ
มีตัวอื่นอีกค่ะแต่คนละคลิปค่ะ
อ่าโอเคไปหยิบมาค่ะ
บ๊ายบาย